สวัสดีค่ะ แนวทางของฮานอยนะคะ รอบ สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมค่ะ วันนี้เดี๋ยวลงที่ฮานอยรอบ สิบแปดนาฬิกาก่อน แล้วก็จะตามด้วยเป็นฮานอย วี ไอ พี นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะอาจจะต้องงดตัวฮานอยพิเศษไปเนาะ เนื่องจากว่ารู้สึกช่องทางในการที่จะเอาไปใช้มันมีน้อยด้วยนะคะ มันเมื่อวานก็เข้านะของฮานอยรอบนั้นอะอืมให้ ห้าสี่ ออก สี่ห้า นะคะ หรือ ห้าสี่ สี่ห้า ห้าสี่ อะไรประมาณนี้ แต่ตัวเลขมันเข้าเนาะเสียดาย แต่ว่าเราคำนวณไม่ทันนะคะ ก็เลยต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าต้องมีแบ่งเวลาให้หวยลาวด้วย ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ เมื่อวานตัวเลขที่ออกของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย เขาออก เจ็ดสามแปด ตัวบนนะคะแล้วก็ตัวล่างเป็น ศูนย์สอง ซึ่งดีใจมาก เพราะว่าอี ศูนย์สอง มันออกจากทีหนึ่ง ไม่มานานมากแล้วเราก็ตามเขาทุกงวดเลยนะคะ ตามหลายงวดอะ เวลาจับก็เจอทุกทีเลย มาดูตัวเลขนะคะ ที่ ที่จับให้เนี่ย ตัวเลขฝั่งบน เอ่อ เจ็ดสามแปด ตัวนี้ เจ็ดสามแปด นะคะ ตัวเลขที่เข้าเนี่ยจะมีเด่น เจ็ด กับ เก้า ก็จะมีตัวเลขเลข เจ็ด นะคะ ที่เข้าส่วน สามแปด อะ เราไม่ได้จับ เราไปจับเป็น เจ็ดแปด แทน สองแปด แล้วก็ เก้าแปด นะคะ หนึ่งแปด แต่ว่าตัว สาม เราไม่ได้จับให้ พอเวลาที่มาจับหลักร้อย อ่า สามตัวแล้วเนี่ย หลักร้อยมีเจ็ดเนาะ รอบนี้หลักร้อยมีเจ็ดนะ ก็หลักร้อยนี่เข้าบ่อยมากเลยนะคะ แต่จับสองตัวไม่ถูกสักที่เลย มันก็จะมีแค่เนี้ย เจ็ด เก้า แปด ชุดนี้นะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่สามก็ไม่มีค่าอะไร เพราะมันไม่ มันไม่ถูก พอมาเป็นตัวล่าง เราให้เด่น สองศูนย์ นะคะ มันออก ศูนย์สอง ก็จะมีเลขเด่นเข้าเลยทั้งสองตัวเป็นคู่กันเลย แล้วตัวเลขที่ได้ก็คือจะเป็น สองศูนย์ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวกลับ ซึ่งที่เราแจ้งว่าทุกครั้งก็อย่าลืมกลับด้วยนะคะ บางทีเราปักหลักแล้วมันเด่น เป็นเลขเด่นเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะมาได้ทั้งคู่นะคะ ทั้งหลักสิบและหลักร้อยทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นในรอบนี้ก็จะมีตัวล่างที่เข้า สองศูนย์ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวบนวิ่ง วิ่ง เจ็ด ตัวนี้ได้ไป มาดูของฮานอยรอบวันนี้นะคะ ในส่วนของรอบวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ตัวเลขบนที่คำนวณก็คือจะเป็น สี่กับ สี่กับ เก้า นะ เหมือนเดิมที่คำนวณมาจับชุดแล้วก็จะมี สอง สาม อย่าลืมเอาชุดที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวนี้นะไปใช้ด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่เคยแลเล่าเอ่อบอกทุกครั้งเนาะ ตัวเลขที่ ที่เจอหรือเอามาสรุปเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันจะไม่เด่นนะ มันเป็นเด่นแต่ว่าด้วยการตัดสินใจเลือกเด่นมาแค่สองตัวนะคะ มันก็เลยทำให้มีตำแหน่งว่างอยู่แค่สองตำแหน่ง อ่ะถึงกับเขียนผิด สามตัว จะเขียนให้ไปก่อนนะคะ แล้วค่อยมาสรุปกันนะ เสียดายฮานอยพิเศษเหมือนกันนะคะ จริงๆอยากทำต่อแต่ว่าเวลาคำนวณเราไม่ค่อยพอค่ะ มันออกทุกวันเนาะ แล้วก็ วันปกติอะเราก็ทำงานประจำ ทีนี้ มันไม่มีเวลาคำนวณพอ เพราะว่ามีหวยลาวเข้ามาแทรกด้วยหนึ่งงวด แล้วหวยลาวเขาถี่บาง บางอาทิตย์มีสามงวดอย่างเงี้ยค่ะ หวยลาวคำนวณยากกว่า ยากกว่าฮานอยมาก ก็เลยตัดสินใจเอามาใช้เป็นฮานอยพิเศษดีกว่า เพราะว่า ใช้หลักการใกล้ๆกัน คล้ายๆกันเลยนะคะ กับการคำนวณฮานอยทุก ทุกรอบ ทีนี้พอมาเป็นฮานอยพิเศษเนี่ย หลายๆที่ก็สามารถเอาไปใช้ได้เนาะ มันเป็นสากลขึ้นมาหน่อยนึง ดีกว่าฮานอยพิเศษ เพราะฮานอยพิเศษมันหาใช้ยากเหมือนกันนะคะ อย่างช่วงแรกๆเนี่ย ไม่ ไม่ให้ถูกแต่ไม่รู้จะไปใช้ที่ไหน ก็ เสียดายโอกาสนะคะ ฮานอยพิเศษเนี่ยเข้าบ่อยนะ เสียดายสูตรเหมือนกัน อ่า มาดูฮานอยรอบนี้นะคะ ตัวเลขเด่นบนเนี่ยจะเป็นสี่กับเก้า ซึ่งเวลาจับชุดอันนี้คือเลขเก้านะ ก็จะเป็นชุดสี่เก้า ตัวตรงของมันรอบนี้เลยนะคะ ตัวต่อมาเนี่ยก็จะมีสองสี่ นะคะ แล้วก็มีสองเก้า สี่เจ็ด ตัวนี้นะคะ อีกหนึ่งตัวขอดูโพย เก้าเจ็ดนะคะ ที่เน้นมาให้ เหมือนตัวนี้เลยเนาะ เก้าเจ็ด อันนี้ก็มีเจ็ดเก้านะคะ เป็นความบังเอิญนะ มาดูที่หลักร้อย หลักร้อยจะมีศูนย์ มีหนึ่ง มีสี่ มีแปด มีเก้า รอบนี้หลักร้อยเจอที่ ห้าตัวนะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะกระจายความเสี่ยงก็ลองเอาหลักร้อยตั้งแยกออกมา ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด เก้า นะคะ ตัวนี้แยกออกมาได้ ถ้าเกิดใครที่อยากอยากจะลองจับเองนะคะ เราก็ลองไปจับชุดกับพวกนี้ดูหรือถ้าเกิดมีตัวเลขในดวงใจอื่นๆ ก็ลองเอาหลักร้อยเราไปประกบก็ได้นะคะ ทีนี้พอเวลามาจับชุดสามตัว ตัวเลขเน้นสุดเนี่ยก็จะเป็นตัว สี่สองเก้า ตัวนี้ได้เหมือนกัน เพราะว่า สี่เก้าสอง นะคะ จับชุดแล้วเนี่ย เวลาเขย่าตำแหน่งปุ๊บ สี่ สามารถไปได้ที่หลักร้อยได้เลยนะคะ ตัวถัดไปนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งสองเก้า แล้วก็ ศูนย์สองสี่ นะคะ สามตัวบนเลยนะคะ ศูนย์สองสี่ หนึ่งสองเก้า แล้วก็ สี่สองเก้า นะคะ มาดูฝั่งล่างที่เป็นเลขเจ็ดเก้า เป็นเลขบน เลขเด่นนะคะ เลขเด่นก็จะมีตัว เก้าเจ็ด ที่พอจับชุดสลับตำแหน่งแล้วเนี่ย มันได้ตรงตัวพอดี เก้าเจ็ด ตัวรองลงมาเป็น เก้าแปด นะคะ แล้วก็มี เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ตัวเนี้ยที่ลงให้สองตัวเพราะว่า มาร์กไว้ตรงที่ตำแหน่งเก้ากับเจ็ดเนี่ยสามารถมาที่สิบกับหน่วยนะคะเจ็ดก็มาที่สิบกับหน่วยได้เช่นกันเพราะฉะนั้นสองตัวนี้เอาตัวตรงไปเลยนะคะเป็นค่อนข้างเน้นเพราะว่าเด่นมากในงวดนี้ ตัวต่อไปนะคะก็จะมีห้า เจ็ด อีกหนึ่งตัวนะคะ ถ้าเก้าเนี่ยมันเพิ่งออกของ เราจะไม่ได้ว่าประมาณสัก สี่ห้า งวดที่แล้วมันมีห้าเก้าออกมาแล้วหนึ่งอันนะคะส่วนใครที่ชอบเก้าสามก็เน้นเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้นะคะก็จะเป็นแนวทางของฮานอยรอบวันที่ยี่สิบสองนะคะสำหรับคลิปนี้สรุปจบแล้วค่ะสวัสดีค่ะ